อ่าโอเคนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะฮะ HAZEKY ครับ อืม <laughs> กินขนมไปด้วย โอเคครับเราก็ไม่อยู่ในแบบเรื่องของผมเอง อืมไม่หรอกอย่างเคี้ยวไม่รังเลยนะ โอเคนะครับ อ่ะ เออของเราเริ่มเอ็มอัวแล้ว <laughs> โอเค นะครับเดี๋ยวเราไปหา เรายังไม่ได้ไปสำรวจฝั่งนู้นเลยนะครับยังมืดตื้ออยู่เลย โอเค ไป ครับแป๊บนึงอ่า ปั๊บ ปั๊บ โอเค ครับแป๊บนึงขออุดน้ำก่อน <laughs> อ่าโอเค อุดแป๊บตุ๊ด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 เออทำไมอุดไม่ได้ อ๋อกูรู้ละ ครับเดี๋ยวเราขึ้นมาอุดน้ำกันดีกว่า ภารกิจอันยิ่งใหญ่ครับ โอเคน้ำหายแล้วยึดเค ครับเราขุดเหล็กขุดเหล็กแป๊บนึงครับ ขุดเหล็กกลับไปด้วยครับโอเคตอนนี้เหล็กเราเหลือใช้แน่นอนนะครับอ๋อ โอเค เราขุดออฟ obsidian มาครับ สักยี่สิบบล็อกครับ ปราบ อ่าโอเค ครับ โอ้ย โอเคเอาขึ้นไปทางนี้กัน มันน้ำคนละทางนี่หว่าโอเค โอ้ยขึ้นไปจุดตั้งไกล เงียบปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ เฮ้ยเชี่ยอุดผิด โอเคครับ ตรงนี้ไงครับอุดผิด ครับเราปรับระดับน้ำแป๊บ อ๋อปรับไม่ได้อีกชิบหายละ โอเคตรงนั้นก็คงจะพอหยุดได้มั้ง นี่ครับ โอ้โห diamond ขอ diamond อีกได้ไหม โอเค เฮ้ย อุ้ยชาเฮีย diamond โอ้โห เฮ้ยใครมาเอามาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห เกิดมานะเพิ่งเคยเจอ diamond วางอยู่กับหินไอแดงเนี่ยครับ โอ้โหโอเค ถ้าผมจะมาตรงนี้ตั้งแต่แรกครับไม่น่าไปตรงนู้นเลยนะครับโอ้โห เชี่ย แปดก้อนวะเนี่ยโอเคมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะแปดหรือเปล่า โอ้โหแค่สี่ครับโมสี่ก็เอาครับ ของฟรีเอาอะไรมากโอเคตอนนี้เรามี diamond เท่าไหร่โอ้ยยี่สิบสองยัดเค double เยอะๆนะครับ โอเคลงไปเอาท็อตแบบ โอ้ยขึ้นไปเลยเออนะครับ ไปตรงนี้กัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดอ่า ตึ๊ดตึ๊ด โอเคครับ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดอ่าโอเค ไป อ๋อโอ้ยท็อตกูชิว โอเคป้าบ อ่าได้ละ โอเค เดี๋ยวเราไปอุดน้ำตรงนั้นเนี่ยเรา อุดแม่งเลยอ่าโอเค น้ำหยุดแล้วปักท็อตปับ เลสโตนมรณะแน่นอนครับข้างล่างตรงนี้ต้องมีลาวา ปับเอ้ยไม่มีเลยโอเคเก็บ อุ้ยชาไม่ใช่ diamond <laughs> เฮียตรงนั้นมีทองเอ้ยโอ้ยไม่ใช่ละ โอเคครับ ไปไปกันรัวๆนะครับไปขุดทองกัน ฮ่าฮ่า ครับเราเจออะไรเราก็ต้องพยายามเก็บนะครับโอเค คลิปนี้ก็น่าจะขึ้นไปแล้วละมั้งนะครับ
เล่าเรื่องต่างๆเขาเป็นคนที่ธรรมชาติมากเลยครับแต่พอตอนร้องเนี่ยอาจจะสำหรับเพลงนี้ผมว่าเครียดไปนิดนึง คือเพลงนี้มันแค่แบบ
โอเค
คนใจเหงาได้แอบคือมันเป็นแค่กระเด็กกระแหน่นิดนึงผมว่าไม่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 น่าจะส่งหรือว่าไม่น่าจะทำที่มันเครียดขนาดนี้ครับมันทำให้เพลงมันมันเลยไม่ค่อยมีสีสันในความเป็นสดใสของหยกเอาของใช้นิดนึงนะเพราะว่า
นะครับ
เอาความสดใสของหยกที่เป็นน่ะตอนที่พูดออกมาเป็นคน เป็นคนสนุกสนานและแล้วก็ทำเป็นธรรมชาติถ้าใส่ตรงนี้เข้าไปผมว่าน่าจะ
โอเคครับ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้ ตึ๊ดตึ๊ดปรับ
อีกหนึ่งคนค่ะน้องถั่วบัว
ไปฝั่งนู้น
ชุมพรนะคะช่วงหน้าได้ฟังเสียง
ดูดีๆครับ diamond อาจจะอยู่ตรงน้ำก็ได้โอ้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ
ช่วงหน้าค่ะได้ฟังเสียงเธอคนนี้แน่นอน ค่ะแล้วเธอจะตีเสมอสำเร็จหรือเปล่าค่ะกับชิงช้าสวรรค์โอสักครู่เดียวค่ะ
โอ้ยตก โอเค อ่ะงนต่อ ปรับตรงนี้
วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนผูกตา
คือว่าตอนนี้ผมจะจำทางกลับได้ไหมนะครับ โอเค
คั่วของ
ตอนนี้ก็มามั่วตัวเลยนะครับ โอเค ขึ้น เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โต๊ะคราฟ ขอ คราฟอะไรหน่อยสิ นี่ครับ โอ้ย ไม่ใช่ ลาวา กูไม่ไป กูไม่ไป โอ้ย นี่ครับ ขอคราฟอะไรหน่อยสิ นะครับ ขอ เรียนสักเท่าไหร่ ครับ ขอคราฟพิกแอคหน่อย อ๋อ โอเค เอ้ย เชี่ย กูไม่ลง กูไม่ลง เฮ้ย กูไม่ลง กูไม่ลง ไอ้โอ้ย เกือบ โอเค เกือบไปนะครับ ขุด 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 นี่ครับ ขุดไปครับ อื้อหือ แล้วค่อนข้างที่จะนานมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราหนึ่งบล็อก เออ ลงไป
เสีย ปวดท้อง ท้องอืดแน่นท้อง เลือกกระต่ายบิน ฝาเขียว
โอเค
ใช้ยา
โอเคครับ ขึ้นไป อ่า มาตรงนี้แล้ว ไม่กลัวแล้วครับ ตรงนี้ โอเค คราวนี้ได้กี่ก้อนแล้วนะ สามแล้ว สามแล้วนะครับ สามแล้ว
เปิดเทอมใหม่นี้พบกับ Dumex Go Plus โฉมใหม่ มาพร้อมสูตรใหม่ Trio Fiber ผสมพร้อม แอล ซี Boss และ
โอเค สี่แล้วครับ สี่แล้ว <laughs> นี่ครับ เรื่อยๆครับ เฮ้ย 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 ไอ้ชูย ไอ้เชี่ย ไปดีกว่านะครับ ผมว่าไปดีกว่า เอาโต๊ะคราฟมาด้วย เออ เปลืองนะครับ <laughs> ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย เอาอะไรทิ้งดี เนื้อเน่าแล้วกัน ชัวร์ ไป นี่มีลาวาป่ะเนี่ย <laughs> นะครับ
Pond's Flawless White ด้วยวิตามินซีและ บี สาม ช่วยจัดการจุดด่างดำให้ผิวเนียนดูกระจ่างใสใน เจ็ด วัน
โอเค กดไปครับ ไม่มีลาวา
Pond's Flawless White
อะไรวะเนี่ย
แบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้นคุณประโยชน์จากเห็ดสายพันธุ์ญี่ปุ่นผ่านกระบวนการ
ผมเอาไป สิบ ยี่สิบก้อน <laughs> โอเค ผมว่าคงขุดขุดอีกนานนะครับ เอาไปสักสิบห้าก็พอแล้วนะครับ โอเค เฮียสัตว์ละวะครับ เอ้ยอย่าเพิ่งมา อุ้ยเชี่ยไม่ได้แดกหรอก โอเคครับขุดไปครับ โอเคไปครับ โอเค ตอนนี้อัดกี่นาทีแล้วเนี่ย โอเคครับยังยังไม่นานครับยังพอได้อยู่ ขออีกสองเม็ดพอนะครับ part ต่อไปแล้วคงคงจะไป Nether นะครับ โอเคขึ้นกันดีกว่า นะครับตอนนี้เหล็ก เหล็กได้มา หนึ่งชุดกับอีกสิบหกนะครับตอนนี้ ได้ยินเสียงซอมบี้อยู่นะครับโอเค แบบเมื่อกินขนมก่อน <laughs> ไม่รู้เป็นไรแล้วแหละ แล้วก็ได้ลาเพชรด้วยครับ หนึ่งหนึ่งชุดกว่านะครับลาเพชร โอเค ได้มาแล้วก็ใช้ให้คุ้มนะฮะ ตรงนี้ก็อยากไปนะคลิปยาว โอเค กลับดีกว่า ไปแล้วกลับบ้านแล้วเด้อ ครับกลับบ้านดีกว่านะครับสบายใจกว่าเยอะ
เราล่ะคะวันนี้เอาอะไรมาสู้เขา เป็นเพลง เพลงแนวบ้านทุ่งค่ะ
โอเค เฮ้ยไม่ใช่ ทางไหนวะเนี่ย
น้องถั่วคั่วอำเภอเมืองชุมพรค่ะ
ทางไหนวะ ตรงนู้นมั้ยนี่ ใช่ไหม <laughs> จุกรูมีอะไรอยู่ไหม เอ้ยได้ยินเสียง skeleton ขวานอยู่นะมาเลย โอ้ทางนี้อีชิตันนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้บัก โอเคเล่นซะตกใจเลย เดี๋ยวไปกันดีกว่า เออนี่ไงเจอละ ครับมาทางขึ้นเรา อู้ยฮะ นึกว่าจะจำไม่ได้ซะแล้วนะครับ โอ้ย โอเคไปกัน เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า <laughs> โอเค เออ ไปทางไหนวะเนี่ย เนี่ย ทางเนี้ยใช่ไหม เนี่ย ทางเนี้ย ทางขึ้นอะ ใช่เลยครับ ทางนี้แน่นอน โอเค ทางไหนเนี่ย ใช่เปล่าว่าทางนี้ทางขึ้น ไม่ใช่ทางนี้ ทางขึ้นของที่ผมทำไว้อยู่อีกหนึ่งทางนะครับ โอเค ทางนู้นก็ยังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะ ครับไป เออ นี่ไง เจอแล้วทางขึ้น เอื้อ <laughs> โอเค ตกมาได้ไง โอเคแล้ว จำได้แล้วเว้ย ทางขึ้น โอเค ไป นะครับ ไป ขึ้นกัน ขึ้นสู่โลกกว้างกันเถอะ ครับ เอ่อ ไป
ถือว่าเป็นคนใช้ได้เลยในการร้องเพลงลูกทุ่งก็ยังมีความเข้าใจอยู่
เอ้ยไม่ใช่
แต่ไอ้รายละเอียดเนี่ย
โอเคครับ ขึ้นสู่โลกกว้างกันเถอะนะครับ
วันนี้น้องถั่วคั่วร้องเข้าช้าทุกท่อน มันเหมือนพอช้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะเลยห้องไปอีกแล้ว
โอเค ขึ้นไป
ไปแล้วทีนี้มันก็ไปกวนห้องอื่น มันข้ามห้องไป มันทำให้ไปกวนจังหวะมันไม่ลงโป๊ะ
Let's go let's go นะครับ โอเค
มันไม่สบายใจเหมือนลุ้นอยู่ตลอด
ขึ้นมาข้างบนกัน งอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะ
โอเคก็ <laughs> จากลงเหมืองไปกันต้องสอง part เนาะ เอาโอเคครับ เอากลับบ้านไปเอาอุป
แต่ถามว่า
พวกของไปเก็บนะครับ เก็บเสร็จแล้วก็จะจบคลิปเลยละกันนะครับ
หนึ่งที่แคทแนะนำคือความแข็งแรงของคำมันเหมือนว่าน้องร้องคำหยาบด้วยบัวงามชูดอกเมื่อกี้หนูก็จะไปเอื้อน
โอเค โอเคนะครับ ของก็มี diamond นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ